สำหรับ Roland EA7 อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอการ เมมหรือว่าการเอาเสียงและจังหวะเข้าใส่ในUPS นะครับ หรือว่า User Program List นั่นเองนะครับ สังเกตที่หน้าจอด้านขวานะครับ <coughs> มันจะมี พวกเสียงต่างๆมานะครับ อันนี้ฟังนี้จะเป็นจังหวะ ทางซ้ายฝั่งขวาจะเป็นเสียงนะครับ เวลาจะใช้ไอ้ UPS นะครับ ก็กดปุ่ม L นะครับปึ๊บ นะครับหนึ่งครั้งให้ไฟแดงมันขึ้น มันก็จะขึ้นมา ตอนนี้เราตั้งไว้ก็คือของจานนิโน่นะฮะ ก็คือ ตั้งเสียงต่างๆไว้หมดแล้วนะฮะ นะครับ เวลาเราจะเลื่อนเพจมันนี่ B1 B2 B3 ก็คือแบงค์นั่นเองนะฮะ ผมแต่งไว้ประมาณ 3 แบงค์นะครับ B2 B3 นะครับ มันก็จะมีเสียงต่างๆมาให้ดู ทีนี้ ถ้าเราอยากจะเพิ่มเองนะครับ ก็ไปที่ เสียงนะครับ แต่งเสียง ไปที่เสียงไหนก็ได้ครับไปกีตาร์ นะครับ กดฟังดู หรือว่า string bass เอาอย่างนี้กันนะเอาแจ๊สส่วนมากก็จะแจ๊สเบสนะฮะ ว่าผมเอาเสียงนี้นะฮะ กด Option Edit นะฮะถ้าจะไม่ถ้าเสียงไหนที่มันไม่ให้ edit เนี่ย มันจะขึ้นคำว่า cannot edit this tone นะครับ คือมันล็อกไว้นั่นเองนะฮะ เราก็ต้องไปหาเลือกเสียงใหม่ครับ งั้นเอาไป baby bass ดูนะครับ กด option baby bass ก็ไม่ได้อีกนะครับ ผมมาหาเสียงที่มันง่ายๆก่อนดีกว่า เอาไปเอาทางออร์แกนแล้วกันนะครับ นี่นะครับออร์แกนโรตารี่มันได้นะครับโรเตนะฮะ ก็ปรับเหมือนเสียงกลองครับในคลิปที่ผ่านมานะครับ ชอบหนักมากหนักน้อย หรือจะเอา sampling มาใส่ก็ได้นะครับ เสียง sampling นะครับ เอามาทับในนี้เลยนะครับ จะได้หมดเลยนะครับพวกนี้นะครับ จากนั้นสมมติว่าแต่งเสร็จแล้วนะครับ ก็กดคำว่า write นะฮะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนชื่อ delete ก่อน ผมเอาอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คร่าวๆนะครับในการใช้ทั้งนั้นเองฮะ เอา jazz กันนะครับ กด cursor กด 2 แล้วก็กด 9 Jazz นะครับ กด cursor อีกครับ ให้มันไฟมันเลื่อนมานะครับ ไล่ๆกัน แล้วก็กด 9 นะครับ เพราะว่าตัว Z มันตรงกับเลข 9 ชั้นที่ 4 ก็ 1 2 3 4 นะครับ มาแล้วครับ จากนั้นกด execute นะครับ แล้วก็เลือกเพจครับ ไปที่มัน empty นะครับผม กด enter ครับ กด yes ครับ ก็เข้าไปแล้วครับนะฮะเลือกจังหวะ เอาช้าๆไหมครับ เลือกจังหวะก่อนเอาช้าๆก็กด option เดี๋ยวนะฮะ กด write เลยครับผมไม่ต้องกด option นะครับ กด write yes ไปแล้วครับในโหมด jazz นี่ครับเสียงมันก็จะเข้าไปแล้วนะครับนะครับในเพจ2นะครับผมอ้าว อันนี้ก็อยู่ใน user tone นะครับ โทษที โทษที ทีนี้จะเอามาใส่ใน UPS list นะครับ กด UPS ก่อนนะครับ เลือกเสียง เลือกเสียง เลือกจากโทนนี้ก็ได้นะครับที่แต่งไว้ จาก user ที่แต่งไว้นะครับมาเจอแล้วเพจ2กดแจ๊สตัวนี้นะครับแจ๊สเสร็จ กด write นะครับ กด write อีกทีหนึ่งนะฮะทีนี้เราไม่อยากให้มันซ้ำตัวเดิมเราต้องกด no นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นว่า D50 เราก็เปลี่ยนต้องเปลี่ยนชื่ออีกครับ เป็นตัวเดิมนะครับ ผมเอาง่ายๆแล้วกันเอา J แล้วกัน แล้วก็ E 2แล้วก็เลื่อนมาอีกนะครับ ก็ซื้อเลข9เหมือนกันนะครับ Jazz แล้วกันอย่างนี้นะครับ SQ ครับ เข้าไปแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับ UPS list นะครับแบงค์ที่ 4 จะมีเสียงแจ๊สมานะครับผมแบงค์3แบงค์4เลื่อนกลับมา ทีนี้ก็เหมือนกันครับ เอาจังหวะลงเสียงแจ๊สแบงค์ที่ 4 นะครับ ผมก็เลือก3ชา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 เหมือนกันนะครับ กด write เลยครับ yes นะครับ เข้าไปแล้ว นี้เรามาลองดูนะครับ เวลาจะเปลี่ยนจังหวะก็ต้องกดล็อกปลดก่อนนะครับ ลองฟังดูนะครับ มาแล้วแล้วก็ใส่ล็อกไปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะได้จังหวะไม่เด้งหนีนะฮะเลื่อนกลับมาเอาเสียงหนึ่งแล้วกัน นะครับเสียงก็จะมา เวลาจะใช้ก็กด B1 B2 B3 B4 เลือกเสียงได้เลยนะครับหรือไม่ก็กดจากนี่ครับ ได้หมดนะฮะ นี่ก็คือวิธีการที่จะเอาเสียงลงกับจังหวะลงในตัว UPS หรือว่า UPG นะครับผม ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ